สวัสดีครับท่านผู้ชม แฟนๆ FC สวนต้นไม้น้องโพนี่ และบ้านสวนสอนสมนึกนะครับ คลิปนี้นะครับนำท่านผู้ชมมาชม นะครับ และมาติดตาม ผลงานของสวนปันสุข นะครับ ซึ่งเคยมาติดตามผลงานของช่างเป้าสวนแห่งนี้มา 3-4 ครั้งแล้วนะครับ ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่ 5 ถ้าจำไม่ผิดท่านผู้ชม มาดูความเจริญรุ่งเรือง ของทรัพยากรธรรมชาตินะครับ โดยเฉพาะ นะครับ สิ่งที่เพิ่นมักที่สุดของช่างเป้าเจ้าของสวน นะครับ ท่านรังพิบูลจันได หรือว่าช่างเป้าสิ่งที่เพิ่นมักที่สุดในขณะนี้ว่าซั่นในช่วงนี้ น่าจะหนีไม่พ้นนะครับ เจ้าทุเรียน หรือว่าเพิ่นซาลงละบ่นี่ก็บ่ซายังคือเก่าพี่น้องเบิ่งนี่กว่านี่ ต้นทุเรียนกำลังสวยนะครับ ช่วงนี้เป็นหน้าฝน อยู่ในช่วงเดือนกันยายนนะครับ เนี่ยกล้วยก็สวยนะครับท่านผู้ชม สิ่งที่คิดว่าทำให้สวนนี้นะครับ มีความสวยงามเขียวชอุ่ม ไปด้วย นะครับ ไม้ดอกไม้ประดับไม้ยืนต้นไม้ผลนานาพันธุ์นะครับ ก็เพราะความ เอาใจใส่ดูแลในการบำรุงรักษา โดยเฉพาะเรื่องของการปรับปรุง การบำรุงที่ดินนะครับท่านผู้ชมเนี่ย วัสดุไหนที่คิดว่ามันน่าจะเป็น ปุ๋ยให้กับพืชพันธุ์ธัญญาหารได้นะครับ ช่างเป้าก็จะนำมา <laughs> นี่ก็เพิ่ง ทราบมาว่านำเอาฟางที่เขา อัดนะครับ เป็นท่อนๆ เป็นกองๆเป็นท่อนๆมาเตรียมไว้ห่มดินอีกนะครับ โอ้โหนะครับ นี่คือความเจริญ รุ่งเรืองของทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้นะครับ สิ่งที่ปลูกขึ้นมาใหม่ประมาณ 2-3-4 ปีนะครับ แต่สิ่งที่ มันอยู่เก่าของมันเกิดมานะครับ จากเจ้าของดั้งเดิมหรือว่าผู้ที่อยู่มาก่อนนะครับ นั่นก็คือนะครับ ต้นยาง ต้นสัก ต้นจามจุรีหรือว่าต้นสำสา นะครับ เนี่ยอันนี้ต้นสัก โอ้โหนะครับท่านผู้ชม สูง ผมว่าประมาณ30กว่าเมตรนะครับเนี่ย นอกจากนั้นก็มีต้นยางนะครับ อายุ 30 40 50 ปี 60 ปีนะครับดูที่ท่านผู้ชม นี่คือต้นยางนะครับที่ปลูกเรียงไว้นะครับ บริเวณรอบสวน เมื่อประมาณ 30 40 50 ปีที่แล้วนะครับเนี่ย ท่านผู้ชม เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีค่ามากที่สุดนะครับ สำหรับ นะครับภูมิอากาศภูมิประเทศของประเทศไทยเรา นอกจากพวก ต้นยางนานะครับแล้วก็หลายๆนะครับอย่าง ก็จะมี ไผ่ นะครับ ไผ่หลายชนิดไผ่หลายพันธุ์เหมือนกันนะครับที่อยู่นี่ มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ สิ่งที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่สุดก็คือยางแหละครับยางนา <laughs> สุดยอดจริงๆท่านผู้ชม เคยมาถ่ายทำบรรยากาศแบบรวมๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วนะครับเมื่อ 2-3 ครั้งที่ผ่านมา ครั้งนี้ก็จะนำเอาบรรยากาศแบบนะครับธรรมชาติมาให้ผู้ชมแฟนๆ FC สวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึกนะครับได้ชมกัน นะครับ ดูแล้วก็มีความสุขตามีความสุขใจไปด้วยท่านผู้ชมเนี่ย โอ้โห นี่ก็กำลังสวย กำลังขึ้นนะครับ กล้วยต่างๆก็มี โดยเฉพาะนะครับอันนี้ น่าจะเป็นเจ้าหอมเขียว นี่นะครับหอมเขียว โอ้โห คันบ่ได้เอาไม้ค้ำไว้นี่ลงแล้วพี่น้องเอ้ยนี่นะครับท่านผู้ชมนี่ นะครับ กำลัง นี่คือภายในบริเวณสวนปันสุขนะครับ โดยช่างเป้า หมากสีดาหรือหมากฝรั่งนะครับ เอา อันนี้ก็เป็นของแปลกอีกแล้วท่านผู้ชมนี่ โอ้ เพิ่นตัดเพิ่นขามันไปแล้วนะครับต้นแม่ ตัดไปแล้วมันออกมาใหม่พี่น้องนี่ น่าจะเป็นกล้วยเล็บมือนางนี่ท่านผู้ชมออกมาแล้วเนี่ยโอ้นี่ เพิ่นตัดแล้วมันออกหน่อแล้วมาออกหมาก เห็นไหมท่านผู้ชมนี่ โอ้ออกปีออกหมาก ออกเครือเรียบร้อย นะครับ กล้วย เจ้าสักเจ้าสัก โอ้โห นะครับ น้อยหนาน้อยหนาน้อยหนา สมกับเป็นคนมัก ต้นหมอกต้นไม้พี่น้องเอ้ย มีแต่ผลหมากรากไม้ นะครับ ยามนี้เพิ่นออกดอกออกผลหลายนะครับ อู้อันนี้ น่าจะเป็น เจ้าแม่ปัตตานีหรือเปล่า <laughs> พี่น้องมันหล่น สุกจนหล่นถิ่มมะเขียบก็ดีพี่น้องเอ้ยพุ่น เยอะแยะ นะครับถ้าท่านผู้ชมชม นี่โอ้โหนี่ อันนี้หอมทองพี่น้อง น่าจะเป็นหอมทอง สมเด็จพระเทพ นะครับนี่ สวย ท่านเอ้ยไม่รู้จะบรรยายยังไงนี่ สวยจริงๆนะครับ นู่ โอ้โห 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับ12 13 14 15หวีนู่นล่ะ อันนี้เป็นกล้วยหอมทอง นะครับน่าจะเป็นกล้วยหอมทอง สมเด็จพระเทพ นะครับ ถ้าจำไม่ผิด สวยๆ หมากฮุงพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งหมากฮุง <laughs> อีหยังคือมาดกกระดอกกระเดี่ยแท้พี่น้องเอ้ยบาดนี้มาเบิ่งเอาบาดนี้ พูดนะ นะครับ มันหนักหลายจนล้มจนนอน เนาะ นี่พี่น้องหมากฮุง <laughs> นั่นก็เป็นอีกพันหนึ่งพี่น้อง หลากหลายนะครับ โอ้ย นี่ก็เป็นอีกพันหนึ่งพี่น้องนี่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 หมากฮุงหมากฮุง โอ้โห ครั้งก่อนนะครับท่านผู้ชม ยังบ่ได้ออกหมาก ถ่ายครั้งที่1ที่2ที่3ที่4ยังบ่ทันได้ออกหมากครับ มาเทื่อนี้ครั้งที่5ออกแล้วพี่น้อง นี่ มะละกอ หรือหมากฮุงอีสานบ้านเฮาพี่น้องเนี่ย นะครับ บรรยากาศทางเขานาสวนเพิ่นพี่น้อง ต้นสำสาใหญ่นะครับธรรมชาติ นี่ตัวสำคัญพี่น้องนี่นี่นี่ เพิ่นบอกว่านำมาจากทางพุละ <laughs> ทางสายปลาไหลบ่ว่าซั่น <laughs> โอ้โหฟาง อัดแท่งพี่น้อง เอามาไว้เตรียมคุ้มดินเตรียม บำรุงให้เพิ่นยิ่งสวยงามเข้าไปอีกพี่น้อง เนี่ยสุดยอดแล้วครับตัวนี้ นะครับ นี่บักหุ่งต้นนี้ก็กำลังนะครับ โอ้โห ไผ่เอ้ยไผ่ นี่คือไผ่ <laughs> ขอไผ่พี่น้อง เอ๊ะ ไผ่บงบ่หรือไผ่ป่าบ่แต่เก่าแล้วครับนี่ อายุนี่บ่ต่ำกว่า 30-40 ปีเด้อพี่น้องเด้อนี่เบิ่งทรงนี่ไผ่ก่อนี่ เก๋ากึกนะครับพี่น้องอู้นี่คือธรรมชาติ นี่คือยาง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 พี่น้องเอ้ยต้นยางต้นยาง พู้นน่ะ โอ้โห นะครับ พู้นน่ะ ต้นยางพี่น้องเอ้ย คักแท้ๆคักแท้ๆ มาถ่ายทำบรรยากาศนี้ให้ท่านผู้ชมแฟนๆ FC สวนต้นไม้น้องโพนี่ได้ชมกัน นะครับ ข้างหลังพุทธบ่มีสระน้ำนะครับ นี่คือยาง โอ้โหต้นยางพี่น้อง ต้นลิบขึ้นพุ่นน่ะ โอ้โห30 40 50 ปีนะครับ นี่ โอ้ย จะแม่นคักพี่น้อง นี่คือป่ายาง <laughs> พี่น้องเอ้ยนี่คือป่ายาง โอ้โห ตัวนี้ลำตัวงามแต่พี่น้องเอ้ยนี่ จักสิว่าแนวใด โอ้โห ครับผมนี่คือป่า อันนี้ไปแห้งแท้อันนี้ไปแห้งคักบาทนี่ พี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ยพุ่นน่ะ โอ้โห ป่ายาง กล้วยนี่ก็งามพอกล้วยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย เพิ่นได้น้ำฝน นะครับ มือสองมือที่ผ่านมา โอ้ยใบ กล้วยก็ดี เบิ่งเอาพี่น้อง ความสุขทางตา <laughs> โอ้ยป่าย่างป่าย่างพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศงามๆนะครับธรรมชาตินี่ ของแท้ นี่ป่าไม้บงน่าจะเป็นป่าไผ่บง นะครับ เยอะเพิ่นเอามาปลูกมันหยังเนาะบาดนี้เนาะ ต้นหยังบาดนี่ ตะเคียนบ่นี่ นี่ พี่น้อง โอ้โหป่าไผ่ ป่าไผ่ไต่ป่าย่างพี่น้องโอ้ย แต่ตะสูดปากจุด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 พี่น้อง งามแล้วงามอีกโอ้ ไผ่บงป่าไผ่บงป่าไผ่บง ป่าไผ่บง แซ่บแท้ๆละพี่น้องเอ้ยนี่ ป่าไผ่บงป่าไผ่บง เอาต้นย่างบัดนี้พี่น้อง โอ้ ต้นย่างต้นย่าง พี่น้องเอ้ย เอว่าจังไดพุ่นน่ะ โอ้โห หวายก็มีพี่น้องหวาย หวายก็มี นี่ต้นย่าง โอ้ยคู่นี่พี่น้อง คือพูดแต่ละคู่นี่ พุ่นน่ะ โอ้โห พี่น้องเอ้ยเอาให้คักๆงวดนี่ พี่น้องได้เบิ่งคักๆความงดงามของต้นย่าง พุ่นน่ะกิ่งก้านสาขาของเขา น้องเพิ่นก็กำลังใหญ่ขึ้น นะครับนี่ ยาวสุดลูดไปน้ำพ่อและแม่เขา โอ้โห ป่ายาง ต้นนี้ใหญ่พี่น้อง โอ้โห โอ้ นี่แหละครับพี่น้อง ป่ายางป่ายาง นี่หอดเห็ดพุ่นเลยนี่ ห้วยเพิ่นมาหาเห็ดตัวนี้ โอ้โห พี่น้อง พี่น้องได้เบิ่งกัน นะครับ โอ้โห พอแล้วพอแล้วนี่ โว้ย นี่ ฮะ พอเห็ดแล้วพี่น้องนี่ <laughs> นี่เอาเห็ดมานี่ เห็ดหยังน้อนี่น้อ พี่น้องโพดปวกพี่น้อง ว้าต้นนี้ใหญ่กว่าหมู่ที่สุดพี่น้องนี่ ต้นย่างต้นนี้ใหญ่กว่าหมู่ที่สุด งามแท้ๆงามแท้ๆพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ โอ้โห เบิ่งเอาพี่น้อง โอ้ <laughs> งามพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ งามแล้วงามอีก นี่แหละครับ โอ้ย ลำนี่คืองามตรงคักแท้พี่น้อง นี่ โอ้โห ธรรมชาติ นี่คือทรัพยากรธรรมชาติพี่น้อง โอ้ ไม้สักกำลังเกิดขึ้นอีกพี่น้อง เพิ่นปลูกไว้ นี่ นี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่พุ้น นี่ต้นหนึ่ง ข้างกอไผ่ <coughs> โอ้ย มีน้ำอยู่บ่นี่ โอ้โห เอ้ย นี่คือป่ายางพี่น้อง ป่ายาง ป่ายาง ป่ายางนา ยางนา ยางนา พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ คักแท้ๆ นี่ เราก่อเพิ่นนะครับ มีแต่ป่ายางทั้งนั้นเลย ทุเรียนนะครับ มาปลูกไว้ใต้ป่ายางนานะครับ กำลังใหญ่ โอ้ย โอ้โห นี่พี่น้อง ต้นทุเรียน ต้นข่าพี่น้อง โอ้ย ข่าก็ดี สุดยอดพี่น้อง โอ้โห ทุเรียน สวยนะครับ ใหญ่ 2 ปี 3 ปี โอ้ย นี่กำลังออกไม้กล้วยก็ดีพี่น้อง ถ่ายกล้วยพี่น้องมาก่อน เครือนี่ก็ดี งาม กล้วย หอมทองคาเวนดิชหรือเปล่าเนาะนี่เนาะนี่ โอ้โห ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา นี่พี่น้อง โอ้โห กำลัง สองต้นอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ นี่เครืออ้าย <laughs> เครืออ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ย นี่เครือน้องกำลังออกนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ สุดยอดจริงๆ สุดยอด สุดยอด โอ้ ต้นนี้คือเตี้ยแท้วะ โอ้โห ทุเรียนต้นนี้เตี้ย ต้นเตี้ยพี่น้องนี่ บ่สูงเท่าใดพี่น้อง ต้นเตี้ยๆ ซะละ <laughs> งามอีก เตี้ยบอนไซเพิ่นว่าแบบนี้พี่น้องเอ้ย นี่ มันกำลังทาบบ่เลย กำลังทาบกิ่งอีกต่างหากนะครับ นี่แหละท่านผู้ชมนะครับ บรรยากาศสวนปันสุขนะครับ เดือนกันยายน วันที่ 6 หรือวันที่ 7 เนาะนี่เนาะนี่ <laughs> โอ้โห เจ้าสำชา โอ้โห นี่แหละครับบรรยากาศ สวนปันสุขท่านผู้ชม ป่าย่าง ป่าย่างพี่น้องเอ้ย ป่าย่าง อยู่ข้างล่างมีแต่กล้วย พืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆ พี่น้อง โอ้โห นี่ พี่น้องเอ้ยนะครับ ครับพี่น้องครับ ท่านผู้ชมครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมคงจะมีความสุขตา มีความสุขใจเมื่อได้ชมแล้วนะครับ ช่วยกันอนุรักษ์ปกป้องโลกของเราด้วยการปลูกป่าปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารทุกชนิด ในที่ว่างว่างเปล่าหรือในนาในสวนในบ้านของเรานะครับ ช่วยกัน รักษาผืนแผ่นดิน รักษาโลกนี้ให้มีความชุ่มฉ่ำร่มเย็นมีความสุขแบบนี้ร่วมกัน นะครับ สวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอสมนึกขอเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมทุกท่าน นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จากลากันเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีความเจริญรุ่งเรืองมีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน สืบไป ตลอดไป และตลอดไป สวัสดีครับ